สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ม่อนยิปซีพยากรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนเทคนิคนะครับในการดู อนาคตนะครับอันใกล้ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเราหรือเอ่อเราสามารถที่จะไปใช้ในการทำนายคนที่เข้ามาดูหรือลูกดวงของเราก็ได้นะครับเป็นการดูแบบง่ายๆนะครับก็เป็นลักษณะเหมือนการใช้ไพ่ประจำราศีของ เจ้าชะตาในการทำนายว่าอนาคตเนี่ยเขาจะเกิดเรื่องอะไรบ้างสามเรื่องนะครับก็จะจะมีใช้ไพ่ หนึ่งก็คือไพ่ประจำราศีนะครับของ ลูกดวงนั้นๆนะครับแล้วก็ในการใช้ไพ่ทำนายสามใบสามเรื่องก็คือแล้วแต่ไพ่เขาจะขึ้นหนึ่งใบเท่ากับหนึ่งเรื่องตามนั้นนะครับคราวนี้สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับก็เพื่อนๆที่เข้ามาศึกษาในเรื่องของไพ่ยิปซีเนี่ยก็ต้องจำความหมายให้ได้ด้วยนะครับก็จะได้รู้ว่าเราจะทำนายไปในทิศทางไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการงานการเงินนะครับแล้วก็ปัญหาอุปสรรคสิ่งที่ต้องระมัดระวังอะไรประมาณนี้นะครับก็ยังไงเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ฝากกด แชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาที่มีคลิปลงเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เข้ามาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะเป็นการ แบ่งปันนะครับในการเทคนิค <coughs> ในการใช้ในการดูดวงเราอาจจะไปผสมผสานกับการดูดวงมาตรฐานของเราก็ได้นะครับเป็นการเสริมเพิ่มขึ้นมานะครับเพื่อให้ได้เห็นอนาคตบางเรื่องบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาด้วย นะครับยังไงก็ให้ดูแล้วลองเอาไป ศึกษาลอง ที่จะปรับใช้กับเทคนิคส่วนตัวของท่านๆที่เข้ามาดูเองนะครับก็จะดีนะครับคราวนี้ มาดูครับสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับเราจะต้องมี ราศีก่อนนะครับคราวนี้คำว่าราศีเนี่ยมันมันในทางด้านของโหราศาสตร์เนี่ยบางทีก็จะเป็นการนับวันหรือวันเกิดหรือเดือนเนี่ยซึ่งคาดเคลื่อนกับทาง ทางสากลนะฮะคราวนี้ทางสากลเนี่ยก็ต้องบอกว่าไพ่ยิปซีเป็นไพ่สากลเนาะเป็นไพ่ของทั่วโลกที่เขาใช้กันเนี่ยก็ต้องยึดหลักในเรื่องของความเป็นสากลก่อนวันนี้ผมก็ได้มีการ เขียนขึ้นมาเป็นลักษณะเหมือน <coughs> ของ คนเกิดวันนี้เป็นราศีนี้นะครับคือเป็นตารางทำให้เพื่อนๆเข้ามาได้ดูได้สามารถที่จะ แคปหน้าจอเอาไว้แล้วก็ลองไปดูศึกษาได้นะครับก็จะเป็นตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ครับที่ผมเขียนไว้ เพื่อนๆสามารถที่จะแคปหน้าจอแล้วเก็บไปดูไปเช็คดูได้ว่าอ่าท่านเกิดวันไหนหรือลูกดวงของท่านเกิดวันไหนนะครับก็ ชื่อไพ่ก็จะอยู่ด้านด้านหลังเลยนะครับตามนี้เลยนะครับแล้วเราสามารถใช้ไพ่ ประจำราศีของลูกดวงเนี่ยมาทำนายอนาคตนะครับว่าสิ่งที่จะเข้ามาคือเรื่องอะไรนะครับ อ่ะผมจะนิ่งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเพื่อนๆแคปหน้าจอไว้แล้วก็ลองไปดูนะหรืออาจจะต้องจำให้ได้นะครับว่า เกิดวันนี้ราศีอะไรยึดตรงนี้เป็นหลักนะครับทีนี้มาถึงวิธีการนะครับในการที่เราจะทำนายนะครับอนาคต ของไพ่ประจำราศีในไพ่ทั้งหมดมีเจ็ดสิบแปดใบนะครับผมจะขออธิบายอย่างนี้ก่อนว่ายกตัวอย่างความหมายของไพ่เนี่ยนะครับอย่างเช่นไพ่ไม้เท้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นไพ่ความหมายเกี่ยวกับเรื่องการงานนะครับ อยู่ที่ว่าเราเนี่ยเปิดขึ้นมาเป็นไม้เท้าดีหรือไม้เท้าเสียงานดีงานเสียนะครับส่วนไพ่ที่เป็นเหรียญนะครับอย่างเหรียญเนี่ยสิบเหรียญอย่างนี้ก็หมายถึงธุรกิจค้าขาย business หรือความร่ำรวยการเงินต่างๆแล้วก็มาดูว่ามันดีหรือเสียอีกนะครับในการที่เราเปิดไพ่มาทำนายนะครับส่วนไพ่ที่เป็นไพ่ชุดใหญ่อย่างเช่นไพ่ The Fool อย่างเงี้ยมันเป็น keyword เด่นๆของไพ่ใบนี้ก็คือการเดินทางความอิสระนะครับความสุขสนุกสนานเฮฮาแล้วก็ การท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะครับก็ถือก็ถือว่าเป็นความหมายตามไพ่ชุดใหญ่ไปเลยอย่างเงี้ยไพ่หนึ่งถ้วยก็จะหมายถึงเรื่องความรักที่ดีพบคู่พบรักต่างๆหรือความสัมพันธ์ไปในชาไปในทิศทางที่ดีหรือเชิงบวกนั่นเองนะครับ อ่าก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆต้องจำให้ได้ว่าไพ่เนี่ย เขามีความหมายว่าอย่างไรในแต่ละธาตุอย่างเช่นไพ่ดาบขึ้นมาก็แปลว่าปัญหาอุปสรรคอย่างห้าดาบเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไรครับเกี่ยวข้องกับบุคคลรอบตัวเรา มีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานหรือ ญาติพี่น้องต่างๆอะไรแบบนี้นะครับ บางท่านนี่ถ้าเปิดมาเป็นไพ่ พ่อปู่ฤาษี Hermit อาจจะหมายถึงการถือศีลปฏิบัติธรรมนะครับหรือการเข้าวัดเข้าวาทำบุญนะครับแล้วก็ การเรียนรู้ด้วยครับการเรียนรู้ก็คือการศึกษาต่อหรือการเรียนรู้เพิ่มเติมวิชาชีพต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือความหมายโดยรวมของไพ่ของแต่ละใบเพื่อนๆต้องจำให้ได้นะครับไพ่ถ้วยคือความรักไพ่ไม้เท้าก็คือการงานไพ่เหรียญคือการเงินธุรกิจและไพ่ดาบคือปัญหาอุปสรรคนะครับทีนี้นะครับในการที่เราจะดูดวงให้กับลูกดวงของเราครับว่า ราศีของท่านเนี่ยจะบอกอะไรกับสิ่งที่จะเข้ามาในอนาคต อันดับแรกเราต้องหา ราศีของลูกดวงเราก่อน ยกตัวอย่างเช่น ราศี ธนูนะครับ ราศีธนู ยกตัวอย่างนะครับ ในไพ่ ราศีธนูในไพ่ยิปซีเนี่ยจะเป็นไพ่ Temperance นะครับ Temperance ก็คือ เทวดาที่ถือ control น้ำถ่ายเทไปมาเนาะ การปรับเปลี่ยนโยกย้ายเดินทางต่างๆนะครับ ก็เราจะต้องให้ลูกดวงเรานะครับ ใช้มือนะครับ แตะที่ไพ่ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ นึกถึงไพ่ ประจำราศีก็คือไพ่ Temperance นะครับ ขอให้ไพ่ช่วยชี้แนะบอกถึงสิ่งที่จะเข้ามาอนาคตนะครับ ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางนะโอเค คราวนี้ก็ให้ลูกดวงของของของท่านเนี่ยสับไพ่เก้าครั้ง เสร็จแล้วก็ตัดหนึ่งครั้งนะครับ อ่าเสร็จแล้วคราวนี้เราก็เอาไพ่มาแล้วก็เปิดไล่อย่างนี้เลยครับ ไล่ไปจนกว่า ถึงไพ่ ประจำราศีของลูกดวงเรานะครับ ก็คือ ไพ่ Temperance นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ อ่านี่นะครับก็จะเป็นไพ่ Temperance ไพ่ประจำราศีธนูนะ เราก็จะใช้ไพ่ใบนี้ในการทำนายอนาคตก็มาดูนะ สามเรื่องนะครับก็คือนี่ครับคืออนาคตของ ของอ่าชาวราศีธนูก็หนึ่ง สอง สามใบนี้ แต่เราจะเปิดทีละใบนะครับ ใบที่หนึ่งนี่คือเรื่องแรกที่จะเข้ามานะครับ ขึ้นมาเป็นไพ่ สิบดาบ แปลว่าอะไรครับ สิบดาบแปลว่าสุขภาพร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ หรือดวงไม่ดีดวงตกนะครับ หรือมีเรื่องของอุบัติเหตุของมีคมต่างๆ รวมถึง ภาวะข่าวร้ายหรือสิ่งที่ เขาเรียกคนเจ็บคนป่วยคนตายอาจจะได้รับข่าวอะไรแบบนี้ในเชิงที่ลบ ต้องบอกว่าให้มันทำบุญเสริมดวง หรือ เขาเรียกว่าจะไปไหนมาไหนเดินทางไกลต้องระมัดระวัง รวมถึงสุขภาพตัวเองด้วยนะครับไพ่ใบนี้เนี่ยมันเป็นไพ่บอกถึงในเชิงลบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินลงทุนต่างๆอาจจะมีปัญหาได้ นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ มาดู เรื่องที่สองที่เขาจะบอกนะครับ คือไพ่ อ่าเป็นไพ่ การเงินนะเป็นไพ่ ราชินีเหรียญแปลว่าคุณจะมีโอกาสรับทรัพย์หรือ ทำธุรกิจต่างๆมีโอกาสได้เงินนะครับ แล้วก็บอกถึงผู้หญิงช่วยเหลือเรื่องการเงินด้วย นั่นหมายความว่าการทำ ลงทุนหรือทำงานกับผู้หญิงจะโดดเด่นหรือมีเกณฑ์รับทรัพย์ โดยเฉพาะตัวท่านเองถ้าเป็นผู้หญิงแล้วก็แปลว่าดวงมีเกณฑ์การ เขาเรียกว่ารับทรัพย์มีโชคทางการเงิน คราวนี้มาย้อนดูใบที่หนึ่งเนี่ย การเงินดีใช่ไหมครับแต่ว่าใบที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเสียนะ แสดงว่าสิ่งที่มันจะเสียไม่ใช่เรื่องเงินแล้วอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพหรือเรื่องของเอ่อข่าวไม่ดีนั่นเองนะครับมาดูอีกใบหนึ่ง นะครับนี่คือสิ่งที่เขาจะบอกนะ อ่าเป็นไพ่สามถ้วยสามถ้วยแปลว่าความรักคู่รักนะครับหรือครอบครัวพ่อแม่พี่น้องแต่ถ้าในความหมายของความรักเนี่ยบางทีอาจจะต้องระมัดระวังรักซ้อนหรือความสัมพันธ์ที่ระยะสั้นไม่ใช่ระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นความหมายของไพ่ใบนี้ก็ต้องบอกว่าให้ระวังเรื่องของความรักที่เกิดขึ้นนะอาจจะ มีปัญหากัน เขาเรียกว่าพ่อแง่แม่งอนอะไรประมาณนี้ได้หรือความสัมพันธ์ยังไม่ค่อยมั่นคงนักต้องดูดีๆส่วนในเรื่องของ ครอบครัวพี่น้องก็มีเกณฑ์การช่วยเหลือพบปะรวมญาติเจอหน้าพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับประมาณนั้นคราวนี้เรามาย้อนใบที่หนึ่งกับใบที่สองใบที่สามเนี่ยต้องบอกว่าใบที่หนึ่งเนี่ยมีอิทธิพลลบใช่ไหมครับแต่ว่าไพ่ที่ขึ้นมาคือที่ดีนะก็คือเหรียญแล้วก็ถ้วยก็แปลว่าเรื่องที่ดีก็คือเรื่องการเงินแล้วก็เรื่องความรักอ่าส่วนเรื่องที่ไม่ดีก็เป็นเรื่องของสุขภาพกับเรื่องข่าวไม่ดีข่าวร้ายอะไรต่างๆนี้นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาเตือนในเรื่องของสุขภาพตัวเราเองและก็ข่าวไม่ดีต่างๆวันนี้ก็ทำบุญให้ให้กับตัวเองนะครับให้ให้กับตัวเองสุขภาพร่างกายต่างๆอาจจะบริจาคทรัพย์ให้กับโรงพยาบาลหรือบริจาคเลือดทำบุญลงศพอะไรต่างๆอันนี้คือสิ่งที่ไพ่สื่อบอกนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆลองเอาไปฝึกแล้วลองทำนายดูนะครับในการใช้เทคนิคนี้สามารถที่จะใช้ได้ทำนายในระยะสั้นๆอาจจะเดือนสองเดือนสามเดือนแล้วแต่เราตกลงกับ ลูกดวงของเรานะครับก็คลิปนี้ก็จะใช้เวลาประมาณเท่านี้นะครับก็จะให้เพื่อนๆลองไปศึกษากันดูแล้วยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยแล้วกันเดี๋ยวอาจจะมีเทคนิคอะไรใหม่ๆเข้ามาแนะนำก็จะทำคลิปมาให้เพื่อนๆดูกัน สำหรับคลิปนี้ใช้เวลาประมาณเท่านี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ